มาปลูกบ้าน หลังยอม มาปลูกกระท่อม ชายป่า เห็นแม่นวล ไรวาสนา มองแล้วช่างน่า สงสาร แม่กล่อมเกลี้ยง เลี้ยงลูกเฝ้าฟังปลูก อุปถัมภ์ ตั้งแต่เช้า ยันค่ำ เห็นแม่เขาทำงานบ้าน สงสารแท้ แม่เป็นหญิง ขาดที่พิง ที่พัก แม่ทนเลี้ยง ลูกรัก แบบไม่มีหลัก มีฐาน ไพศาลลูกชาย แต่แท้ มาปล่อยให้แม่ ขอทาน
นี่ครับก็ลำพึงลำพันกับตัวเอง
ชีวิตของคนเรา ชีวิตของทุกคนเกิดมา ย่อมแตกต่างกันไป แต่ชีวิตของข้าไพศาล ถึงแม้ว่าจะเกิดมาเป็นลูกของสาวขอทาน แต่ก็นับว่าโชคดี ที่เกิดมาเป็นลูกของแม่นวล แม่นวลทำทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ข้าเป็นเด็ก จนทุกวันนี้ ข้าไม่เคยทำอะไรให้กับแม่นวลเลย แม่นวลต้องออกขอทาน ตั้งแต่เช้า บางวันก็ไม่ได้กินข้าว ไม่รู้จะช่วยแม่นวลยังไงดี
ไพศาล
อ้าว แม่จ๋าไพศาลไหว้ได้จ้ะ
โอ้ยไม่ต้องลูกไม่ต้อง
แม่
แม่นวลก็ไหว้ตอบ
ทำไมล่ะจ๊ะ
เป็นสิ่งที่ไพศาลสงสัยครับท่านผู้ชม
ทุกครั้งที่ไพศาลไหว้แม่ แม่จะต้องไหว้ต่อไพศาลทุกครั้งเลย มันหมายความว่าอย่างไรจ๊ะแม่
เออไพศาล ลูกอย่าคิดมากไปเลยนะลูกนะ แม่นวลนะ ต้องไปออกขอทานทุกวัน ไม่ว่าเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ ที่เขามาให้ทานแม่ แม่ก็ต้องไหว้เขาทั้งนั้นเลยลูก มันเป็นความเคยชินของแม่ ไพศาลอย่าคิดมากเลยนะลูกนะ
แม่จ๋า
ลูก
ไพศาลขอสักครั้งหนึ่ง ต่อไปนี้ แม่ไม่ต้องไหว้ต่อไพศาลแล้วนะจ๊ะ
จะลูกจ้ะจ้ะ
แม่ แม่ไม่ค่อยสบายอยู่นะจ๊ะ แล้วแม่ออกมาแบบนี้ อาการแม่ก็จะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะ
แม่ไม่เป็นไรหรอกลูกไพศาล อากาศมันเปลี่ยนบ่อย แม่น่ะแก่แล้ว สุขภาพร่างกายมันก็ต้องเป็นอย่างนี้เลยลูก วันนี้มันก็สายมากแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวแม่นวลจะต้องออกไปขอทานไพศาลอยู่บ้านรอแม่นะลูกนะ เดี๋ยวแม่จะรีบกลับมาหุงข้าวให้กินนะลูก
แม่จ๋า ตั้งแต่เล็กจนโต ภาพที่ไพศาลเห็น แม่จะต้องถือกะลาใบไม่ข้าวอะไร บางวันก็ฝนตกลมแรง บางวันก็แดดร้อนจัด บางวันแม่ก็ไม่ได้กินข้าว แม่ต้องออกไปขอทาน แม่จ๋า ต่อไปนี้แม่ไม่ต้องลำบากอีกต่อไปแล้ว วันนี้ไพศาล จะออกขอทานแทนแม่เองนะจ๊ะ
ไม่ได้นะลูกไม่ได้นะลูกไพศาล ข้างนอกนะแดดมันก็ร้อนรถมันก็เยอะ ถ้าไพศาลนะออกไปขอทาน เป็นลมเป็นแรงไปแล้วใครจะดูแลลูกล่ะลูกไม่ต้องนะลูกนะไพศาลอยู่บ้านเดี๋ยวแม่นวลจะออกไปขอทานเองนะลูก
แม่จ๋า ให้ไพศาลได้ตอบแทนพระคุณของแม่สักครั้งหนึ่ง
ไพศาล
ที่แม่ได้ตอบแทนไพศาลในการเลี้ยงดู
ไพศาล
สักครั้งนะจ๊ะแม่ไพศาลขอร้อง
ไพศาล ไม่อายเขาเหรอลูก ที่ไพศาลนะมีแม่เป็นขอทานอย่างแม่นวล
แม่จ๋า ใครจะคิดยังไงไพศาลไม่รู้ แต่คนอย่างไพศาล ดีใจและภูมิใจ ที่ได้เกิดมาเป็นลูกของแม่นวล ไพศาลต่างหาก ที่ต้องละอายแก่ใจ ไม่เคยช่วยอะไรแม่เลย
ไพศาล
แม่ต้องขอ
ก็ได้นะลูก พ่อคุณของแม่ ถ้าไพศาลอยากจะไปแม่ไม่ว่า แต่แม่ให้ไปวันนี้แค่วันเดียวนะลูกนะ แค่วันเดียวนะลูก
ไพศาลสัญญาจะเป็นวันนี้แค่วันเดียวนะจ๊ะ
รีบไปรีบกลับนะลูกนะไพศาล ระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะลูก จะเดินจะเหินระวังรถด้วยนะลูก
ชมการแสดงกันต่อพี่น้อง
อันคำว่าแม่ สั้นๆ พระคุณแม่นั้น สูงสุด ท่านให้ กำเนิด เกิดมนุษย์ สตรีบุรุษ เรือนร่าง
มหา สัตต บุรุษ ไทยยัง มีพุทธมารดา อันปวง มนุษย์พุทธศาสนา มีกตัญญูตาเป็นที่ตั้ง
พอสิ้นของทอง ส่งทวี แม่คือ ประทีป ส่งทาง
เลยครับ
ระวังตัวด้วยนะลูกนะ
ทางด้านแม่นวลทนความรบเร้าของลูกชายไม่ได้ ต้องอนุญาตให้ไพศาลไปขอทานครับเป็นครั้งแรกนะครับ
รีบกลับนะลูก ระวังตัวนะลูกนะ
ไพศาลก็สงสารแม่เห็นแม่มีอายุแล้วก็อยากให้แม่สบาย
รีบกลับนะลูก
ตัวเองก็ไม่เคยขอครับ
ไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมอะไร องค์ราชบุตร จะต้องมาทนลำบากอยู่กับสิงห์นวลแบบนี้ ไม่ได้สิ ถ้าลูกออกไปขอทานกลับมาจะต้องหิวข้าวแน่ๆเลย เดี๋ยวนวลน่ะจะไปหุงข้าวให้รอลูกก่อน ไปสอน
ตั้งใจเข้าไปในครัวหวังจะหุงข้าว เมื่อเธอเปิดปี๊บข้าวสาร ไม่มีข้าวสารแม้แต่เม็ดเดียวภายในปี๊บ
พ่อ ข้าวสารหมด ไปสอน
สร้างความเสียใจกับเธอ
แล้วลูกจะกินอะไรล่ะลูก
ถ้าไพศาลกลับมาพระองค์จะเอาข้าวที่ไหนเสวย แม่นวลจะทำอย่างไรครับพี่น้อง
แกจะปล่อยให้ลูกของแม่อดตายไม่ได้ หนูจะต้องออกไปขอทานตัดหน้าไพศาล ขอให้ได้เงินซื้อข้าวสารก็ยังดีไพศาล ลูกแม่
และแล้วเธอก็ต้องออกไปขอทานหวัง